แรงทุกรุ่นจริงๆเลยนะครับสำหรับวัตถุมงคลของพระอาจารย์ต้อมปภัสสโรนะครับ ในคลิปนี้นะครับปริศเองก็พา เอฟ ซี นะครับมาดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับของพระอาจารย์ต้อมนะ นี่นะครับ ในรุ่นนี้เขาจะเป็นชื่อรุ่นว่าเหรียญสมโภชพญานาคนะครับนี่นะ เขาก็จะเป็นอ่าของพระอาจารย์ต้อมปภัสสโรนะครับ วัดท่าสะแบงอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ นี่เขาก็จะมาในกล่องสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้ออื่นปริศไม่มั่นใจว่าจะเป็นกล่องสีอะไรนะครับ แต่ว่าสำหรับเหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ หรือไม่ก็ทองทิพย์นะประมาณนี้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเขาก็จะเป็นเหรียญทรงไข่นะครับ เป็นห่วงตันเนาะ ก็จะเป็นพิมพ์ของพระอาจารย์ต้อมนะครับ นี่จะอยู่ตรงกลางนะครับ จะเป็นห่มคลุม ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นพญานาคคู่นะสำหรับเหรียญนี้นะครับ จะได้หมายเลขสามหนึ่งเจ็ดนะครับเขาจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะ พระอาจารย์อนุสรณ์ต้อมปภัสสโรนะครับ นี่ แล้วก็นอกจากพระอาจารย์ต้อมนะครับ พญานาคคู่ด้านบนนะครับ ตรงเหนือหัวของพระอาจารย์นะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อแสนคำนะครับ นี่นะ เออ โอ้โหนะครับ ด้านหลังนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ เขาก็จะเป็นยันนะครับ จะเป็นยันสอง สองแบบนะครับ อยู่ในเหรียญเดียวกันนะครับ นี่ด้านบนด้านล่างนะปริศเองนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่ายันอะไรนะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆเหมือนยันตุ๊กตาแล้วก็ยันดวงเนาะ อ๋อ ส่วนชื่อเรียกเฉพาะปริศไม่รู้เลยนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เก็บรายการนี้หรือว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็บอกข้อมูลกันได้นะพี่ นะ นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นพิธีเทวาภิเษกสมโภชพญานาค วัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่นะ อ่า นี่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บน่าสะสมเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์นะครับ ก็ยังตามเก็บตามสะสมอยู่ไม่ขาดสายเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เนาะ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก เอฟ ซี ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วย แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่ สวยๆ